จะเอา วิ่งไม่ออกเฮ้ยอะไรกันเนี่ย สกินบอร์ด วิ่งหน้าตั้งมาแบบ โยสวัสดีทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยวก่อนนะอย่าเพิ่งตกใจกับสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าครับเจ้าตัวนี้เนี่ยก็คือตัวการ์ตูนที่สุดแสนจะน่ารักเจ้าฟองน้ำ spongebob นั่นเอง เพียงแต่คราวนี้เอาจะออกมาดุดันไปซะหน่อย <laughs> จะเรียกดุดันได้ไหมเนี่ยยังไงซะก็ขอยินดีต้อนรับกลับมาสู่NijhihOoนะครับผมในเกมที่มีชื่อว่า spongebob ห้องสยองของพ่อหนุ่มไว้กัดโม ทุกคนครับ พยายามจะไปจ้องตามันครับ <laughs> อ่ะไป โอ้ย <laughs> มาถึงก็สยองแล้ว อ้าว ฮัลโหลฉัน อยู่ที่ไหนเนี่ย เหมือนจะเป็นตึกร้างแห่งหนึ่งนะครับแล้ว รอบๆข้างเนี่ย มีเสียงสยอง อยู่เพียบรอบตัวทั้งซ้ายทั้งขวา อุ้ย ตายแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนี้แล้วเราจะหลบมันยังไงอ่ะตอนนี้ไม่เอ้ยมันเดินมานู่นแล้วเราต้องหลบมันเลยฮะ เฮ้ย มันมาใกล้กู เราวิ่งไม่ได้เหรอวิ่งได้ไม่ได้มันตามล่าเราแน่เลยอ่ะ เฮ้ย spongebob ทำไม spongebob ถึงน่าสยดสยองขนาดนี้เฮ้ยเฮ้ย อะไรอยู่ดีก็โผล่มาได้ไงวะ เฮ้ย อะไรวะ โอ้ยฝีมือ spongebob เหรอ พวกนี้มีสีแดงๆอยู่ครับทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวก่อน <laughs> มันร้องอย่างนี้จริงเหรอ เฮ้ย ผมชอบระบบ มันมาแล้ว จุกกี้ มันไล่เปิดแล้ว มันหายไปไหนไม่รู้ อย่ามาแกว่งแถวนี้ คุณสตีแตกของจริงโอ้โหมันไล่ไม่หยุดเลย มันไล่ไม่หยุดเลยแล้วทำยังไงมันถึงจะหยุดแล้ว เฮ้ยอย่านะอย่านะแกข้ามไปนี่ไม่ได้หรอกเฮ้ยมันจะจับมันแล้วเต้นเถอะ ไม่มีอะไรทางตันแล้วชิบหายแล้ว มันไม่เห็นมีอะไรเลยดิ เฮ้ยอย่าเลยอย่าเลย เต้นได้จับกับ spongbob ตอนตีหนึ่งครับ มันไล่ไม่หยุดเลยเหรอ แย่ แย่โคตรๆอะไร เอาขี่รถพวกนี้ทับมันได้ไหมเฮ้ยมันไกลขึ้นมาเรื่อยๆแล้วโอ้ยตายเหอะ ไอเสียงมันเริ่มเงียบแล้วทุกคน เสียงมันเริ่มเงียบแล้วครับ มันยอมแล้วมันยอมแล้ว ต้องรีบหาว่าเรา ไปห้องไหนได้บ้างฮะ โอ้ยตายเหอะ วิ่งโคตรนานอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตาดีมากตาดีมาก เดี๋ยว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  เอ้ยทางเมื่อกี้เหมือน มีบันไดลงไป วิ่งถอยหลัง <laughs> โดดอุ้ยโดดได้ด้วยนี่หว่านี่คือ เราเก็บถังแก๊สมา ต้องการถังแก๊ส2 อันครับ2 ชิ้นฮะ ผมต้องหาอีกอันนึง ตอนนี้เจ้า spongbob หายไปแล้ว ต้องหาถังแก๊สอีกอันนึง แก๊สอีกอันนึง เฮ้ยโอ้โหตกใจหมดเลยแก๊สอีกอันนึงอ้าวเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เราอยู่อย่างเงียบๆได้ไหมนะ ผมได้ถังแก๊ส2 อันแล้วครับ แต่ว่า เจ้า spongbob มันอ้อมมาตรงนั้นแล้วอ่ะ เฮ้ยมันเจอ จะเอาโอ้โห วิ่งไม่ออก
The next day. Later.
อยู่ในนี้ ได้แล้วได้แล้ว เนี่ย3 อันก็มี โอ้ต้องใช้กุญแจด้วยแล้วมันเดินไปแล้วนะ เฮ้ยมันโอ้โหมันดักทางเลยทุกคนมันฉลาดมากมันไม่ธรรมดาเลย มีปะ ต้องใช้กุญแจสีเขียวเอ้า มีกุญแจสีเขียว มันเงียบไปแล้วฮะ ต้องรีบหากุญแจสีเขียวฮะ เอ้ยอยู่ในนี้ปะอะไรเนี่ยโอ้ยเจอกุญแจสีเขียวแล้วโอ้ my god I don't believe yo เปิดแล้วนี่ไงกุญแจ เก็บแล้วเร็ว ลาก่อนไอ้ฟองน้ำเวนอะไร ขึ้นมาแล้ว รีบ เอา เอ้ยลงมาแล้ว เฮ้ยอะไรกันเนี่ยสกินบอร์ดสกินบอร์ด อะไรเนี่ย มี screwdriver จิ๊กซอว์ แฮร์เรอร์คืออะไรวะ วิ่งหน้าตั้งมาแบบ โอ้โหมึงมากันครบเซตเลยว่ะยอม
2 hours later.
เราต้องการ ของที่ว่ามาทั้งหมด เพื่อมาซ่อมลิฟต์ครับแต่ สควิดวอร์ดยืนเฝ้าเราอยู่อย่างนี้ ไม่รู้แล้วกูวิ่งแล้ว เฮ้ย อะไรทำไมลอยอุ้ย อ้าเอ้ยสควิดวอร์ดมันไม่ทำอะไรเราแต่ว่ามันผลักเรามันมาช่วยเราเหรอมันมาชนผมกระเด็นอย่างนี้ ตายแน่ ยังไม่อยากตาย แกเลิกอะไรฉันสักทีอ่ะเจอแล้วเจอแล้วจะจำไว้จะจำไว้ไม่รู้คืออะไรฮะแต่จำไว้ก่อนตรงนี้น่าจะเป็นทางตัน เอาละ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  แกเลิกไล่ฉันสักทีโอ้โห อะไรวะเนี่ยตายแล้วฉัน เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิมึงจะมันไล่ฉันทีเดียวอย่างนี้ไม่ได้ โอ้โหสยองจัดเดี๋ยวนะ กูก็วิ่งตั้งนานแล้วทำไมมันไม่หยุดสักทีล่ะ ขอร้องล่ะแกเลิกวิ่งฉันสักทีได้ไหม สายตาฉันจะตายแล้วนะเนี่ยไม่อยากเริ่มใหม่ โอ้โห ขอร้องแกจนผมหมดแล้วตายแล้วฉันจะบอกว่าเอารอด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 แล้วก็โดดเดี๋ยวกับรอด เอามาห้องนี้เอามาสิมาสิอยากจับให้นักใช่ไหมฮะ ไอ้ไฟหันบ่ มึงมาเลย มึงจะไล่กูไปถึงไหนกูอยากรู้เหมือนกัน ฮะ ฮะ เอาชิบหายแล้ว สควิดวอร์ดสควิดวอร์ดปล่อยฉันสควิดวอร์ดไอ้ นี่เวน
Much, much, much later.
เอาละมาเลยเจ้าสควิดวอร์ด อะ อย่าสควิดวอร์ดเหมือนผมเห็นอยู่ที่ชิ้นหนึ่งอ่ะที่ไง ได้แล้วได้แล้วนี่ไงนี่ไงนี่ไงใช้ได้ไหม นี่ไงเจอแล้ว เอาเก็บสิเอาเก็บไม่ได้อะไรวะผมเจอแล้วทำไมมันเก็บไม่ได้วะเอ้ยมันเจอแล้ว โอ้โหแล้วตาแดงมึงสามัคคีกันเลย จับโยนตึงดึงดึงเลยทีเดียวเนี่ยผมจับ
15 minutes later.
มึงไม่ต้องวิ่งมาเลยมึงเข็นกูไม่ได้เลยชิบหายเฮ้ยนี่ไง เจอแล้วที่มึงสร้างแบบกวนตีนคนเล่นชัดๆ มันมาตรงนั้น ไปไอ้เวนไปจะไม่ได้จะไม่จะได้นี่คันเดียวเองทำไมมึงจะมาขัดขวางกันตลอด นี่ครบหมดแล้ว ครบหมดแล้ว ครบหมดแล้ว เอ้านี่ยังมีเวลามา ซ่อมอีกเหรอ โอ้ยกูจะไม่ไหวกับมึงแล้วนะ
One eternity later.
เอาแล้วครับทุกคนนะฮะรอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับ ผมจะไม่ทนกับไอ้เกมเวนตะไลนี่อีกแล้วมันสร้างมาเพื่อกวนตีนคนเล่นชัดๆเฮ้ย เฮ้ย วะ เรารู้ตำแหน่งของ ทั้งหมดแล้วนะฮะ แต่ว่า ไอ้เจ้าปลาหมึกเนี่ย มันไล่ตืบเราตลอดเลยแล้วเราก็ติดแงก ทำให้เราเสียเปรียบมากๆหนึ่ง ห้องนี้ครับ ส่วนชิ้นสุดท้าย โอ้ยอยู่ๆก็โผล่มาอย่างนี้มันก็ แย่สิ ได้แล้ว ต้องรีบเอาไปใส่แล้วก็ออกจากลิฟต์ โดยที่ไม่ให้ไอ้เจ้าหัวฟองน้ำส้นตีนเนี่ยมันจับเราได้ มันจะเป็นไปได้เหรอมันจะเป็นไปได้เหรอ ไอ้ถอยไปเว้ย ไอ้เจ้าพวกเวน เอาสิวะมึงไล่มาเลยเอาทำไมมันมิดเฮ้ย